สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรกเนาะพี่น้องมื้อนี้เราออกมานาเนาะเพราะว่านิกสิมาขุดเบิ่งมันต้นเนาะพี่น้องว่ามันสิมีหรือบ่เนาะสิไปเฮ็ดหวานกินเนาะพี่น้องบรรยากาศเนาะเพิ่นหิวข้าวเนาะมันโหน้ำหลังเฮาขายไปไหนเนาะไก่งวงยังสิบปลายโตนึงเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปขุดเบิ่งเนาะแต่ ต้นแต่ปีแล้วเนี่ยเลยพี่น้องเว้ย บ่ได้ปลูกอีกเนาะ เราสิลองไปขุดเบิ่งว่ามันสิมีหรือบ่หรือแนวใดเนาะ คันมีเราก็สิไปต้มหวานกินเนาะหรือว่าต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลกินหนึ่งอันนั้นเนาะพี่น้องหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำตาลแสบเด้อพี่น้อง ถ้าพี่ดอกคิดว่ามันสิ เบิดน้ำหนาวเลยพี่น้องแต่ว่าลมมาอีกเมื่อวานนี้นะใครแหน่ลมบ่แห้งวันมื้อนี้พาลมแห้งมาอีกเลยเนาะ เป็นหวัดเนาะนี่ก็ ไปขุดกับแม่เนาะแม่เพิ่นย่างก่อนเลย ออกมาหน้าแห้งกับลมพี่น้องเอ้ย พอน้องสิไปขุดอยู่สวนตัวผู้ สวนพริกพุ่นแหละ ขุดเบิ่งว่ามันสิมีหรือบ่ รถมันยังย่างอยู่นะพี่น้อง หนาวหนาวมาอีกแล้ว เพราะว่านี่บ่ได้ลมก็ได้บ่เช้าครึ้มๆแล้วไม่ลมแล้ว ใช่แม่ พวกเดียวนี่แม่ ฮะ จัก
บ่ได้ผูก
แต่พี่เละเอานี่มันสิมีอยู่อะ
เก้ามัน
ส่งเลย
มันมีหัวเที่ย
เอาเป็นตาเด้
โอ้ย ปัวกินเลยในนี่ก็ได้
โอ้มันแต่หึงเลยเนาะแม่
ฮะ อือฮะปัวกินเบิดเลย
โอ้ย บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกกน่ะเบิ่งดู หนาวเด้ เห็นบ่แม่
เห็นแล้วแหละปัวกินเบิด
มีแต่ปวกกินบ่
ไปนะปลูกมันนะใส่ในนี้ใช่ไหม หัวยาย
เฮ้ยโอ้ยบ่เอาบ่เอาน้อยๆนึง
แม่งพี่เบิด
จนแม่งหมดเลยนะ
ปัวกินเบิดเด็กเสีย
เสียมรุด
บ่ได้แป้ง
เครื่องผิดเอาผิดก็จนเหี่ยวไปเลยพวก
แม่กิน
เนี่ยใช่แม่กุ๊กได้ มีแต่น้ำ ไปเบิ่งโกคุณเอาบัดนี้ อยู่ทงไห่ทงหน้า ลมวีวีอยู่ ฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยหนามหนาม ตัวนี้ก็สิคือกันมาจากของแต่ปีแล้วนี่เนาะแม่เนาะ ปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกพี่น้อง มันปลูกก็พอได้กินอยู่ <laughs> อุตส่าห์ถือถุงยางบักใหญ่มา
มันถ้ามันมีมันก็แตกเหือบแล้วดินแข็งอุ้ย
บ่มี บ่ได้ดอกคะแนนนี่นะ
ผมไปเบิ่งที่คุณอีก
โอ้ หกก็หกว้าบอกเอาเบิ่งแล้วมันหกออกมา เบิ่งพริกเจ้าก่อน เหี่ยวไปเลยได้ เออ มันพริกก็เหี่ยวไปเลยเนาะ หลมน้ำ เบะขาวๆมากิน มาขุดเบิ่งก็เฮาบ่ได้ซะเนาะพี่น้อง <laughs> มันอันน่ะของปลูกแต่ปีแล้วนี่เลยมันแข็งมันอีหยังเบิดเลยเนาะพี่น้องดินแข็งขุดก็เฮาบ่ได้ซ้ำคันมันมีมันก็คือสิแตกคือมันแบบว่าแมงอีหยังกินมันเบิดเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยบ่ได้ซ้ำวันนี้เฮาก็สิเมื่อเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อหาเกลือไก่แล้วก็พาเมื่อ นึ่งข้าวอยู่เรือนเนาะเพราะว่ามันบ่มีไผเนาะพี่น้อง พอนี่เพิ่นบ่ได้อยู่เนาะคันพ่อเพิ่นอยู่เฮาก็บ่ได้ออกมาดอกเนาะนาก็มีแต่พ่อเพิ่นออกมาเกลือมานอนบางเทื่อเพิ่นก็นอนอยู่นาเนาะพ่อนี่เพิ่นเมื่อเฮ็ดเวียกเลยเพิ่นก็เลย แม่ก็เลยได้ออกมาคุมื้อในแม่เพิ่นออกมาคุมื้อมาเกลือเนาะนี่ค่ะบางมื้อก็ออกมาบางมื้อก็บ่ได้ออกมาเนาะพี่น้อง ลมลมพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็ยังถาแม่อยู่เนาะเพิ่นไปหาเครือพี่น้องเพิ่นสิมาหมาดเสื้อนอกผีเพิ่นเพราะว่า มันหาคู่มันหาโลงแบะมันอันนั้นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมื้อหาเกลือไก่เกลือกาอยู่เที่ยงพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยไก่ง่วงมันไปหาไข่ก็หาไข่ไก่อันนี้พี่น้อง ลมลมแห้งพี่น้องอยู่หน้านี้หนาวก็หนาว เมื่อวานนี่นะไข้นี่เนาะบ่ได้แห้งไปได้เมื่อมื้อนี้นะแห้งอีกนะ เกลือไก่พี่น้องมานี่ อุ้ยแม่ทางนั้นมันคือครึ้มแบบหมอกๆแม่โอ้ ครึ้มแบบหมอกๆแดดแบบจักอีหยังนี่เนาะไก่ก็เลือดสำเนียงเลยพี่น้องไก่ง่วงกะสิบแปดสิบเก้าตัว ไก่สี่สิบปลายเนาะเอาไปขายเลย กุ๊กกุ๊กกุ๊กมาบ่ทันเบิดซ้ำเนาะไข่เนาะ มาซีดานี่ดกดกเลยเนาะเดี๋ยวเฮาสิสั่นให้ไก่กินนะพี่น้อง ให้มันกินขายแล้วสิสั่นให้มันกิน ไก่งวงมันกินมันมากินซีดา หนาวเด้ ให้มันอีกเอาห้ามหมดเลยพี่น้องเกลือ
ไก่น้อยนี่ก็เลือด
ห้ามก็บ่แล้วเนาะยังสิเอาข้าวหวานให้อีกอยู่
เลือดตัวเดียวเปิดโกรธนะ
น้อยได้
ไก่ได้
เอามันไปใส่สาแม่แม่มันลูกมัน
จะไปใส่เบิดเรือไก่ตัวเดียวสองตัวเนาะ
สองโตตะกี้มันก็มีสองโตสามโตเนาะ
สามตัวหาสามตัว
สามโตตะกี้นะ อ้าวกินอะไรคือบริกิน <laughs> เพราะมันกินมันตอดกินมันกระเบิดเลยเนาะ เอาห้ามเกลือเพิ่นพี่น้องมันกินในรังไก่งวง เอาห้ามน้ำก็เอาแต่ข้าวกับปลาไว้มันกินหลายไก่งวง เออบัดแล้วมันกระตอดกินในรังเพิ่นแล้วเลย อืมลมมาเลยเด้อแม่เอ้ยหนาวเลยเด้อ มาสิสั่นมาอันนี้ให้มันแม่ กำลังสิได้ให้มันหน่อยแม่
เอาไม้อีกมั้งค่ะ
โอ้ยมันสุกแล้วมันสั่นง่ายๆเดี๋ยวมันสั่นเอง ให้มันกินข้าวก่อน สั่นไว้แล้วนะมันตกบุกบุกบุกเนาะแม่เนาะ
ปลูกไว้กับปลาแล้วตัวนี้
มันสิปลาอยู่
เบิ่งน้ำไก่ก็มีอยู่เมื่อใด
ให้มันกินก่อนซะ
นะเบิ่งน้ำไก่ลง
อ้าทางผูคือมืดแท้เนาะ มืดแบบ จักแนวใดผู ลม มันสิลมแห้งแล้วก็หนาวแล้วนี่อู้ นี่ก็ยังหนาวเลยข้าวมื้ออาบน้ำเนี่ยข้าวก็ยังไม่ได้หนึ่งอยู่เรือนนะพี่น้องเอ้ย อ้าวตอดกันให้ยังนะ อ้าวควงอะไรไก่ง่วงตัวนี้ เอาไปอ่าน้ำมัน เดี๋ยวมันสิสั่นมันสิได้ลงมือพี่น้อง มาสุกลายเลยนะ จนหนาวจนอีหยังก็มี เดี๋ยวนี้สิขึ้นสั่นนี่เนาะโผขางผูก็ว่าลูกนะ จ้าเอ้ ยังบ่ทานเห็นหงซ้ำนะเฮ้ย ว่าไง ต่อเอ้ยถ้าโตน้องถ้าเติ้นนะพี่น้องอ้ายเพิ่นก็อยู่หน้าพุ่นเนาะบ่ได้ข่าวเพิ่นนอนอยู่หน้าน้ำพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้ข่าวมานอนเผาน้องเลยถ้าเติ้นนี่ มันยังคนยังน้อยนะพี่น้องเพิ่นบ่จักหยอกน้องเพิ่น มันยังน้อยมันยังบ่เห็นหงเนาะประมาณ สองสามเดือนเนาะพี่น้องจะได้เห็นหง วันที่สิบสองนี่ก็สิสองเดือนเต็มเลยเนาะถ้าต่อ นะคะหักพังเลยพี่น้องพังเฮาหายนี่ก็คือหูนี่ได้บีอีก ฮะ ต่อเอ้ย ต่อเห็นสาวอยู่นี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่ เออเห็นบ่ ต่อน้อยเอ้ยหนาวบ่มื้อนี้ลมแห้งแห้งเนาะ ลมหนาว ฮ้อนมื้อเดียวลมกลับมาลมอีก เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นเนาะพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นกะ ไปปากเซ่บ่เฮ้ย ในบอลไปปากเซ่บ่ในบอลน่ะบ่ไปปลาบักโตน้อยบ่ <laughs> ตาสั่งอะลีเก็บหยุดแล้วนี่เก็บหยุดแล้วสิซ้ำบักจันเลยได้นี่น่ะได้ สิซ้ำนะบ่าวเลยได้ ซ้ำบ่าวจันเลยได้ เออ นี่เนาะที่นอนเพิ่นแม่เพิ่นสั่งมาแต่ไทยพี่น้อง อืมนั่น นี่ก็บ่ได้สั่งเอาแบบนี้เนาะ มันแพงมันเป็นเศษมาเลยเพิ่นเป็นเศษเอ่อเตรียมขอด เลยเพิ่นสั่งมาก็ อ่าใส่เกิบบ่นี่ ต่อ อะโตโตอะโตโต น้องทับเตือนนะพี่น้อง ได้ผู้ชายเนาะได้ผู้ชายอีกแล้ว ได้เท้าโตออกมาก็อะเด้ย อันนี้ยิ้ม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 ให้ซาเบิ่งนะยิ้มให้ซาเบิ่งนะบีบแก้มมันแก้ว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 บีดู บีไหม <laughs> มาเอ้ยเดี๋ยวนะพี่น้อง มาดินทาโตใหญ่เป็นหมูเป็นม้าแล้วนี่ ใหญ่แล้วนะเอ้ยใส่บีใส่ผ้าอ้อมโอ้เหี่ยวไป ใหญ่แล้วบักคำใหญ่แล้วต้องห้ามกสิท่านบ่าวจันเลยได้นี่ได้ โน่ขันยังบอกออกมาอยู่บักคำในสิท่านบ่าวจันแล้วเนาะ <laughs> จักเลยเพิ่นก็หายไปเนาะนอนนอนลิ้นไปลิ้นมาก็ได้ เพิ่นหิวเพิ่นก็หายเลยนี่ อู้ ยังบ่เห็นหูคักนะพี่น้อง ก็สิเห็นก็พอพางๆนะ หามเอ้ยโตเอ้ยไอ้โตเอ้ยแก้มโยดแล้ว <laughs> เนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงอะไรได้ น้องทับเติ้นนะพี่น้องนี่มาหลีน้ำทับโต ได้จากเดือนแต่ยังมันหอสองเดือนเลยเนาะ วันที่สิบสองหรอสองเดือน ฮะก็ได้สิได้ สองเดือนใหญ่แล้วแก้มเต้บ่หยุดเลยนี่ อ้ายเพิ่นก็อยู่หน้าผู้เดียวพี่น้องบ่ได้มาเผาน้องได้ ทับเติ้นก็อยู่หน้าผู้ใด ยังบ่เห็นหงเนาะเด็กหน่อยสามเดือนสามเดือนปลายนะพี่น้องเห็นหงมาฮะ มาเห็นอยู่นี่เห็นอยู่สาวนี่ เออเห็นสาวบ่ เห็นบ่เออ เอ้ยกินนมแล้วบ่ เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวสิวางลงเด้อ แล้วเริ่มแล้วพี่น้องเพิ่นหิวนมแล้วเนาะแม่เพิ่นยังสากเขืองเนาะ <laughs> เพิ่นกำลังสิหายเพิ่นเลยอยากหายเลยเพิ่นหิวนมแล้ว ยังว่าทำหิวบ่ อือหิวบ่ลูก ตายเอ้ย หิวเลยเด้อตายเอ้ย ตายเอ้ยอย่าน้องมาปักตอในตายเอ้ย เอ้ย หิวแล้ว หิวแล้วบ่ อืม อืม <laughs> ออกมาหน่อยหิวแล้ว ก็จีหายด้วยดิ บิดไปบิดมาก็หายแล้ววันนี้ตีงไปตีงมาก็ได้บอกเอาจะเถือนะฮะ อืม อื แปงไผบ่เอาบักหามเหมือนนะบ่ไผบ่เอาบักหามสาวล่ะบ่มามาสาวสีเอานี่มา หามหิวนมแหละบ่ลูก หามหิวนมบ่ <laughs> โอ้ยเหนียวน้ำได้นี่เบิ่งซาเปลี่ยนฮะ เออเออเออเอา เอาวีวีวี ตายเอ้ยหิวเลยตายเอ้ย <laughs> เออเออเออสายสีอุบนี่มามาเออเออเออ เออ